วันพระใหญ่ทีเดียวเนี่ย เดือนนึงก็มีอยู่ครั้งเดียว วันนี้เป็นวันหยุด ของ ยมโลกนะจ๊ะ ตอนนี้หยุดทันทรมาน1 วัน เจ้าหน้าที่ก็มีเวลาพักผ่อน แล้วก็ สัตว์นรกก็ มีเวลานอนละทดละทวย เจ้าหน้าที่ก็ ลงไปในนั้น ก็มีความทุกข์ น้อยกว่าสัตว์นรกหน่อยหนึ่งนะ เพราะเป็นผู้ที่ ลงทัณฑ์ทรมานทำหน้าที่ จากในบรรยากาศในที่ตรงนั้นมันร้อนนะอบอ้าว ทำเนี่ยมันก็เหนื่อย ไม่ใช่ว่า มีกายละเอียดแล้วไม่เหน็ดไม่เหนื่อยมันก็เหนื่อยแบบกายละเอียดนั่นแหละ มันเราเมื่อยเราเหนื่อยเรา แต่มนุษย์ยังไม่ร้อนเท่าแต่มันร้อนกว่า ร้อนเยอะแยะ ผู้ที่ กำลังจะหมดกรรมจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็จะปลอบ สัตว์นรก ไม่ซาดิสเท่าไหร่ แต่ว่าเจ้าอดทนเอานะวันนี้วันพระเดี๋ยวญาติ ที่อยู่ในโลกมนุษย์ก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าเจ้าก็จะได้ พ้นกรรมพ้นเวรกัน สัตว์นรกก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนละทดละทวย ยิงน้ำเมาแล้วก็ถูกกรอกน้ำทองแดง น้ำโลหะทองแดงร้อนอยู่ คนกรอกก็เมื่อยมือลวกมือเลยร้อนมือแต่วางไม่ได้ ไม่ใช่ว่าโอ้เดี๋ยวพักก่อน เอาพัดมาพัดเลย ไม่มีในยมโลก ลวกมือตักเนี่ย แล้วจะไปตักช้าก็ไม่ได้วิบากกรรมมันบังคับ ต้องตักเร็ว เร็วมันก็กระชอก กระชอกก็โดน โดนก็ร้อน แต่ในเมืองมนุษย์ถ้าโดนที่มือก็ร้อนที่มือแต่นี่มันทั้งตัวเลย ฟุบ ไปถึงตัวประสาทรับรู้ทั้งตัวเลย แต่สัตว์นรกก็จะทุกข์ทรมานมากกว่านั้น แต่วันนี้วันหยุด วันนี้วันพระใหญ่นี่ เราก็จะต้องทำบุญกันนะจ๊ะ อุทิศส่วนกุศลไปให้กับหมู่ญาติ เราทำเราได้ก่อนเราที่จะแบ่งปันบุญนี้ให้กับหมู่ญาติ หมู่ญาติก็จะได้รับลดหย่อนผ่อนโทษกันลงมา แม้อยู่ในมหานรก หมู่ญาติอยู่ในมหานรกบุญนี้ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลก ตัวของเราที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ก็จะได้ บุญมาก